สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ AW8 เหมือนเดิมนะครับผมนะ <laughs> ก็จะมาเล่นเกมสวีทบอดเกลืออีกแล้วนะครับผมมาวันนี้ผมจะมาด้วยคอนเทนต์ไม่จัด spin นะครับ no จัด spin นะครับจะปั่นเอาเองนะครับผมนะก็มาที่ทุนที่ 2,000 เลยนะครับไปกันเลยครับผมนะ100 รอบนะครับมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมสวีทบอดเกลือนะครับผมนะ โว้ยสเต็ปเดิมครับผม ยกไปแล้วก็ร้อง <laughs> เป็นธรรมดานะครับ ดูกันเนาะเป็นยังไงครับผมหูฟังใหม่ของข่อยนะครับเสียงข่อยคือเกาบอลนะครับก็บอกข่อยเนี่ยเด้อเสียงข่อยคือเกาบอลนะครับผมได้หูฟังมาใหม่นะครับ อะไร20นะครับผมนะ <laughs> เพิ่งเข้าร้านทุกอย่าง20มานะครับก็ได้มาอันนึงครับผม หูฟังก็อันละ20นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ใส่อันราคาเป็นล้านนะครับผม <laughs> ก็ใส่อันละ20นี่แหละครับผม อันเก่ามันขาดครับผม แต่ก็ไปเฮ็ดเหนียวไดนะครับเดินไปเดินมาตีขาดจ้อยนะครับผม <laughs> ก็ดูกันนะครับก็เชิงคืออยู่นะครับผมนะ เอาหลังๆมาเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยดูดรัวๆนะครับเต็มเครื่องครับผม สาย มันเสียอย่างเดียวนะครับมันเราเบียดเอานะครับมันไม่มีตัวคูณนะครับ <laughs> จริงๆนะมันไม่มีตัวคูณนะครับเอา เงียบเก็บบาทที่นี่ <laughs> โอเคจะเป็นยังไงนะครับก็เสี่ยงที่เบียด35เลยนะครับเพราะมันแบบ ถ้าเข้า free spin ได้ก็คุ้มอะครับเพราะเข้าที่เท่าไหร่เนี่ย 3,500 เลยนะครับ ถ้าเข้าได้มันก็คุ้มอะครับ ประเด็นคือมันจะเข้าไหมเท่านั้นแหละ <laughs> ประเด็นคือมันจะเข้าไหมเอ่ยนะครับ สวยครับผม ผู้แตกดีอยู่นะครับ เกมสวีทบอลเกลือนะครับว่าจะเป็นต้องจับสปินนะครับก็หมุนเอาเองก็ได้นะครับผมนะหมุนเอาเองก็ได้นะครับหมุนเอาเองก็เขาดีอยู่นะครับ แต่มันต้องใช้เวลานานนะครับ ใช้ความอดทนนะครับ <laughs> โอ้ยอยู่เสียเกิดเหมือนเดิมนะครับก็เป็นหวัดไม่หายสักทีบ่แม่นข่อยเป็นโควิดแล้วบ่ <laughs> บ่แม่นข่อยติดโควิดแล้วบ่ <coughs> เอาเข้าไปครับผม ว่ามันคือมายากแต่ว่าที่เขาไอ้ข่อยบ่นี่ แม่นสิเบิดดากอีกเด้อข่อยว่านี่ข่อยว่าเบิดดากอีกแท้ๆบ่รอดนะครับผมนะเบิ่งจากสถานการณ์แรงลมอุณหภูมิความชื้นนะครับ ไม่เป็นตะรอดนะครับเอาสวยงามครับผมดอกนี้เนาะ ว้าย ก็อยู่กับเสียกืดเจ้าประจำนะครับผม <laughs> เอาเต็มเกียงกระบอมเอาต่อยมิดสวย เอาเต็มเกียงกระบอกเอาเต็มเกียงกระบอกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยมานะครับเข้าที่ 3,500 เลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับจะเป็นยังไงนะครับมาดูกันเนาะ ว่าวไปหนึ่งครับผมสวยพี่สวยว่าวไปสองครับผม เอ้ยว่าวไปสาม โอ้โหเพิ่งจะมาครับผม ตายแล้วโอ้โห52 คูณ 12 630ได้อยู่นะครับ พอได้เล็มนะครับอ่ะคืนทุนนะครับ เอาได้อยู่ครับผมดอกนี้ครับผมสวยพี่สวยเต็มเคียงครับผม โอ้ยคูณหา <laughs> เอาได้อยู่157นะครับผมนะ <laughs> อาเสียเกิด <laughs> อาเสียเกิดนะครับผม ว้าย โอ้ยเบาเกิน bet 35นะครับ เอาดอกนี้ก็เต็มเคียงครับผม140มาแล้วนะครับเอาแล้วไงขอ spin เพิ่มหน่อยขอ spin เพิ่มหน่อย คูณ15ไปครับผมดอกนี้มีแต่ครับเต็มเคียงครับผม 2,400 นอนเนาะเลยนะครับผมนาจังหวะนี้นะครับ <laughs> เอ้ยเต็มเคียงครับผมเอาเต็มเคียงอีกครับผมเอาคูณเท่าไหร่นี่เอาแล้วไงอู้แต่ว่ามันคูณแค่31เองเนาะโอเคก็ได้อยู่นะครับ850นะครับเอา 4,500 ครับผมสวยพี่สวยครับผมก็เสี่ยงเข้านะครับโอเค เดี๋ยวก็จะเล่นให้ครบ100รอบเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ครบ100รอบไปเลยนะครับจะได้ดูเชิงด้วยเด้อ ก็บึ้งกันไปก่อนเด้อพี่น้องได้ข่อยจิ้มน้ำกันนะครับ หูฟังอะไร20วันนี้ไหม <laughs> อีหลีเด้อ ข่อยเฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ้งนี่ข่อยก็มีหูฟังอะไร20นะครับแล้วก็โทรศัพท์กากๆหนึ่งเครื่องนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยไม่ได้มีอะไรนะครับ Wi-Fi ก็ Wi-Fi วัดนะครับผมนะ <laughs> ว่าเราก็ไปตาเหลือตูนนะครับเนาะ ยังผู้ใดเบิ้งข่อยอยู่เนี่ยมาคูละหาก็ได้มา <laughs> จัดคอมไม่ข่อยนั่นน่ะคนละหานะครับคนละ5 บาทเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอกครับผม <laughs> เสียเกิน <laughs> โอ้แต่ขี้มูกมันไหลลงเฮือที่ไหนก็เฮ็ดจังไดนะครับ ตอนนี้ข่อยก็หายใจทางปากเหมือนเดิมนะครับโอ้จะก็เป็นอย่างนะครับ ขออนุญาตเป็นโควิดอยู่เนี่ย <laughs> 2 มื้อ 3 มื้อยังบ่หายอยู่นะครับผมนะ <laughs> ก็มันแม่นอีหลีเลยมันบ่หายมันบ่ไปใสนะครับมันก็วนเวียนตัวอยู่แต่แบบนี้นะครับ ก็ขี้มูกไหลนะครับเอา บางวันก็ จมูกตันดังนะครับจมูกตันดังนี่ข่อยได้หายใจทั้งปากเอาหุ่นนี่เลย <laughs> ปะงาบปะงาบปะงาบอยู่นะครับเนาะ <laughs> อาเสียเกิด <laughs> โอเคเราก็มาทุนที่ 2,000 นะครับเราก็บวกขึ้นมาโอ้ย 5,000 กว่าหรือนะครับก็ได้มัน 3,000 นะครับ ก็ดู100 รอบพอนะครับเผื่อมันฟุกเข้าอีกรอบสองนะครับ ถ้าเข้าอีกรอบสองนี่ปั้งเลยนะครับ พี่น้องปั้งเลยนะครับผมนะ เพราะเข้าได้ที่ 3,500 เลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับก็เสี่ยงเอาเนาะ ได้อยู่ครับผมโอ้แตกปั้งปั้งปั้งดีแท้เลย <laughs> นี่แหละครับหลักการเล่นที่ถูกต้องของสวีทโบดาเกลือนะครับ แต่ค่ายพีพีนะครับ มันหมุนไม่ถ้ามันหมุนว่าวบ่อยๆนะครับ ทุนเราหายไวมากครับผม <laughs> จริงๆนะเพราะมันหมุนไวมากครับผม เอ้ามันเป็นเอียงอีกตัวเนี่ย ก็มันหมุนไวมากครับผมคือแบบ รอบแบบปั๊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 บเลยนะครับผม เขาเรียกว่าซอยทีๆนะครับผมประมาณนั้นแหละครับ โอ้ยเหลือ3 รอบครับผมไม่มาก็ตัดใจนะครับเหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยโอเคครับผมก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับ ก็เอาเท่านี้แหละครับ ก็ทุนเรามาที่ 2,000 นะครับ ก็แตกไปที่ 3,001 เลยนะครับ ก็ไม่ได้จัดสปินนะครับ ก็เข้าเองนะครับ หมุนเข้าเองนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็ <laughs> โนจัดสปินครับผมไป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 หาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะไป